นะครับอู้พันเบลมอันนี้สุกแล้วครับพี่น้องครับ
ค่ะ ค่ะสุกพร้อม พร้อมจำหน่ายแล้วค่ะจำหน่ายวันจันทร์นี่แหละค่ะ
โอ้ อันนี้เดือนจักเดือนเต็มครับเจครับ
ห้าเดือนเต็มแล้วค่ะ
ห้าเดือนเต็มสุกแล้ว
ชิมได้ค่ะ
อืม
ปลอดสารค่ะ
อืม กรอบหวานเนาะเจเนาะ
ค่ะ
อืมสุดยอดครับ อืม เจครับ ในนี่สามารถขยายพันธุ์ได้บ่ครับ
ขยายได้อยู่ค่ะ แต่ว่ามันกลายพันธุ์
อืมมันขยายพันธุ์เนาะเจเนาะ
มันกลายพันธุ์ค่ะ อันนี้ปลูกเพาะเนื้อเยื่อค่ะ
อืม อืมมื้อนี้ครับ บ่มันสิ ทั้งใหญ่ทั้งยาว
<laughs> ทั้งใหญ่ทั้งยาวค่ะ
เพิ่งนี้ครับ เบิ่งรสชาติต้องต้องพิสูจน์นะครับ
ค่ะ
ครับเรื่องน้ำนี่เพิ่นมักน้ำบ่ครับเจ
มักน้ำเด้อค่ะ ขาดน้ำบ่ได้
อื
อันเพิ่นเป็นพืชทะเลทรายอยู่กะจริง
ม เพิ่นสิถึกน้ำบ่ได้เลยบ่ครับเจครับ
ไอ้ถือ
ขอขอบคุณน้ำปลาร้าบาวนิ้วนิ้วนิ้วนะคะนงนัวแซ่บค่ะหอมอีหลีค่ะพี่น้องนะคะน้ำปลาร้าคุณภาพนะคะได้สัญลักษณ์ จี เอ็ม พี จี เอช พี และ โอ ท็อป อย.เรียบร้อยนะคะ น้ำปลาร้าคุณภาพสะอาดทุกบ้านต้องมีนะคะไผตำกันแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง รับสมัครตัวแทนทั่วประเทศไทยนะคะพี่น้องขาหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำนะคะตอนนี้กำลังกระจายไปทั่วประเทศค่ะพี่น้อง
อำนาจเจริญแหล่งรุ่งเรืองเจ็ดลุ่มน้ำ งามล้ำถ้ำศักดิ์สิทธิ์ เทพนิมิตพระเหลา เกาะแก่งเขาแสนสวย เลอค่าด้วยผ้าไหม ราชเลื่อมใส ใฝ่ธรรมครับ สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ครับเกษตรบ้านๆและวิถีบ้านเฮาครับวันนี้ผมหนุ่มโพไซเนาะครับ ที่พาพี่น้องมา ชมสวน นะครับ ผลไม้ทองคำครับสวนอินทผลัมนะครับตากูฟาร์มครับพี่น้องครับอำนาจเจริญนะครับ เจ้าของสวนครับเจ๊เข่งอำนาจเจริญครับพี่น้องครับเจ้าของสวนอินทผลัมนะครับตากูฟาร์มนะครับ ผลไม้เงินล้านนะครับผลไม้ทองคำนะครับ ไปทำความรู้จักไปเบิ่งวิธีการปลูกการดูแลการจัดการสวนของเพิ่นเพื่อเป็นการประหยัดเวลาสิพาพี่น้องไปทำความรู้จักกับเจ้าของสวนเพิ่นนะครับ ไปตามมาเลยครับ พอเจ้าของสวนแล้ว อาจจะเป็นท่านนี้ครับ เจเข่งอยู่บ่ครับผม
โอ้อยู่อยู่ค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
ครับ ครับผมสวัสดีครับเจเข่งครับ แนะนำตัวนิดนึงนะครับผม
ค่ะไอ้ สวนตะกูฟาร์มค่ะ
ครับผม สวนตากูฟาร์มพิกัด
สวนอินทผลัมตากูฟาร์มพิกัด บ้านสร้างนกทา ตำบลสร้างนกทา อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
โอ้ครับผมอยู่ในเขตพื้นที่อำนาจเจริญเนาะเจเนาะ
จ้าจ้า
ครับเฮ็ดมาโดนแล้วบ่ครับเจ
ไอ้สี่ห้าปีละค่ะ
สี่ห้าปีแล้ว
ค่ะ
ออกหมากออกผลเลยที่นี่
ค่ะกำลังละค่ะปีที่สองค่ะนี่
อู้ พุ่นนะ เบิ่งไหนครับพี่น้องครับ พื้นที่หม้องนี้จักไร่ครับ
หมายถึงร่วมเบิดบ่ค่ะ
รวมเบิดครับ
ร่วมเบิดแปดสิบสามไร่ค่ะ
แปดสิบสามไร่
ค่ะ
แบ่งมาทำการเกษตรสวนอินทผลัมเนี่ยจักไร่ครับเจ
ประมาณสิบไร่ค่ะ
สิบไร่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
อู้สุดยอดอีหลีครับพี่น้องครับ เจเข่งครับ ความเป็นไปเป็นมาเว้าให้พี่น้องฟังแหน่จังได๋คือได้มาเฮ็ดสวนอินทผลัมจักหน่อยครับ
หนึ่งละไอ้ด้วยราคามัน
ครับ
ตอนแรกค่ะ แล้วว่าราคามันดี
โอ้
สองก็ต้องการเป็นให้เป็นที่พักผ่อนเพื่อพี่น้องชาวจังหวัดอำนาจเจริญหรือจังหวัดใกล้เคียงอยาก
ครับ
มาเที่ยวมาหยังจั่งซี้นะค่ะก็เชิญได้ค่ะ
โอ้ ครับผม
เพราะว่ามันบ่มีแต่อินทผลัมมันก็มีหลายอย่างค่ะ
โอ้เป็น
ผลไม้มีตลอดปี มีบักไฟ บักลำไย บักม่วง บักละมุด บักหยังก็มีเป็นฤดูกาลของมันไปเรื่อยๆค่ะ
ผสมผสานเนาะเจเนาะ
ค่ะผสมผสานค่ะ
บ่ บ่มีบ่มีแต่อินทผลัมอย่างเดียว
บ่บ่มีแต่อินทผลัมอย่างเดียวค่ะ มีเกือบทุกชนิด
โอ้ สุดยอดครับ ปลูกยากบ่ครับเจ
ถามว่ายากบ่ปลูกก็บ่ยากค่ะ แต่ว่าต้องเอาใจใส่แหน่จักหน่อยค่ะ
อืม ครับ พาชมเนี่ยครับ
ค่ะ เชิญเลยค่ะ
สุดยอดเลยครับ
ค่ะเอ่อคือจั่งซี้ค่ะ ไอ้พอดีกำลังเอาหน่วยร่วงมันออกอยู่ค่ะ
โอ
ไอ้หน่วยร่วงหน่วยอันนี้มันจั่งซี้นะค่ะเราต้องขยันมาเอาออก
้ อู้
ค่ะคันซั้นมันก็สิเฮ็ดให้เกิดเชื้อรา
ครับ
ค่ะ
อืม
เราก็ต้อง มาเอาออก
ครับผม
จั่งซี้นะค่ะมา
อันนี้เราห่อไว้เพื่อเพื่อหยังครับเจ๊ครับ
อันนี้ อันนี้กันแมลงค่ะ
กันแมลง
มุ้งนี่กันแมลงค่ะ อันนี้กันฝนกันแดด
โอ้ ครับ
ค่ะ ถุงนี่ มันสองชั้นเพราะว่ามันบ่ได้ใส่สารเคมีค่ะ
ครับผม
ค่ะ มันต้องห่อไว้จั่งซี้ค่ะ แล้วก็มัดปากถุง
อืม ครับ
ไว้อย่างดี
เน้นอาหารปลอดภัยเนาะเจ๊เนาะ
ค่ะ ค่ะ อาหารปลอดภัยค่ะ
ครับผม โอ
แล้วก็คลุมไว้ค่ะ
้
จะอยู่ลักษณะนี้
ดนปานใดเรามาเปิดแบบเอาผลผลิตครับเจ๊ครับนี่
ตั้งแต่เริ่มผสมเกสรฮอดเก็บผลผลิตนี่ ประมาณร้อยห้าสิบวันค่ะ
หนึ่งร้อยห้าสิบวัน
ค่ะ ห้าเดือน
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 ครับ อื
ค่ะ
ม โอ้ หน่วยงามเนาะเจ๊เนาะ
ค่ะ เพราะว่ามันห่อ
มีวิ พุ่นน่ะ อู
อย่างดีค่ะ
้ เป็นตาออนซอนครับ
อ่า กินปลอดภัย
อันนี้เก็บผลผลิตได้นี่จักเดือนครับเจ๊
ห้าเดือนค่ะ
ห้าเดือนที่ว่าไว้เนาะ
ค่ะ
ครับผมต้นหนึ่งนี่ออกดอกออกผลนี่จักปีครับเจ๊
ประมาณสามปีค่ะ ถ้าดูแลดีๆค่ะ
สามปี โอ
ดูแล้ดีๆก็สามปี
สุดยอดครับ
ค่ะ
ตอนนี้ปลูกจักต้นครับเจในสวนเฮาพื้นที่สิบไร่ครับ อินทผลัม
สามร้อยต้นค่ะ
สามร้อยต้น
ค่ะ
สามร้อยต้น ออกผลแล้วจักต้นครับเจ๊
ห้าสิบกว่าต้นค่ะ
ห้าสิบกว่าต้น
ค่ะ
อู้ห้าสิบต้นนี่ติดทุกต้นดกทุกต้นเนาะเจ๊เนาะ
ค่ะดกทุกต้นค่ะ
อู้อาหารปลอดภัย
ค่ะ
สุดยอดครับพวกนี้ครับอันนี้ก็ห่อไว้แล้วเจ๊เนาะ
ค่ะ อันนี้ก็ห่อไว้ค่ะ ตั้งแต่ว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งเราก็ต้องมาเช็กค่ะ มาเช็กผลว่ามันมีลูกร่วงลูกหยังบ่ค่ะ ก็ต้องมาเอาออกค่ะ อ่า มันก็จะเป็นรุ่นๆของมัน
อืม
ค่ะ
อันนี้ป้องกันแมลง
ค่ะ ป้องกันแมลงตัวนี้
ป้องกันฝนนำบ่ครับเจ๊
กระดาษนี่ป้องกันฝนค่ะ
ป้องกันฝน
ค่ะ ถุงขาวนี่ป้องกันแมลงค่ะ
สุดยอดครับเรื่องการให้น้ำการดูแลให้น้ำแนวไหนครับเจ๊เข่งครับ
ไอ้ให้น้ำนี่ไอ้อาทิตย์หนึ่งประมาณสามเทื่อค่ะสามเทื่อสี่เทื่อแต่ว่าเราก็เบิ่งฟ้าฝนนำ
โอ้ ครับผม
ถ้าฝนตกเราก็บ่ได้ให้ค่ะ
โอ
ถ้าฝนบ่ตกเราก็ถ้าดินมันหน้าดินแห้งเราก็ให้เลยค่ะ
้ ครับผมแหล่งน้ำเฮา
บาดาลค่ะ เจาะบาดาลขึ้นแท่งแล้วก็
บาดาลโอ้ ขาดแคลนน้ำบ่ครับเจ๊
บ่ค่ะ
อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์ค่ะ
ครับผมโอ้สุดยอดสุดยอดครับระยะห่างนี่ประมาณเท่าไหร่ครับเจ๊เข่งครับ
ไอ้อยู่สวนนี่ก็ประมาณหกเมตรค่ะหกคูณหก
โอ้ หกคูณหกเมตร
อ่าตั้งแต่ว่าตามมาตรฐานเพิ่นนั่นว่าแปดคูณแปดแต่ด้วยเนื้อที่เฮามัน
ครับ กว้าง
มันบ่หลาย
ครับ
คือว่าไอ้มันมาเฮ็ดใหม่มันเฮ็ดเป็นนาเป็นหยังเบิดแล้วนะค่ะ
อื ม
เฮาอยากได้หลายก็เลยปลูกที่ลง
ครับผมโอ้สุดยอดครับย้อนไปนิดนึงครับพื้นที่หม่องนี้ก่อนที่เราจะมาทำการเกษตรแบบสวนอินทผลัมนี่แต่กี้เป็นเป็นลักษณะ
ไร่นาค่ะไร่นาปลูกข้าวทั้งเบิดค่ะ
ไร่นา ครับผมโอ้เฮ็ดนาปลูกข้าวนี่เนาะเจ๊เนาะ
จ้ะ
ครับผมแตกต่างกันบ่ครับระหว่างเฮ็ดนากับเฮ็ดสวนเกษตรสวนอินทผลัมเฮานี่ครับผม
ต่างกันหลายค่ะ
ครับ
เพราะว่าอันนี้ขายต้นหนึ่งนี่ก็เห็นเงินหมื่นแล้วเด้ค่ะ
ครับผม
ค่ะเฮ็ดนานี่ซั่วสิเห็นเงินหมื่นเด้ค่ะ
โอ้ อืมเห็นความแตกต่างเนาะเจ๊เนาะ
ค่ะ เห็นความแตกต่างค่ะ
โอ้ครับพี่น้องครับ
แต่ว่าเราก็บ่ถิ้มนาดอกนั่นนะค่ะเราก็แบ่งพื้นที่มา
ครับ อืมผสมผสานเนาะเจ๊เนาะ
ค่ะ
ครับผมเจ๊ครับเฮามีวิธีการแต่งสาวหรือว่าการตัดแต่งกิ่งแนวใดครับนี่
ถ้าถ้าเราเก็บผลผลิตเบิดแล้วค่ะเราก็จะแต่งใบมันค่ะ แต่งใบใบที่มันแก่มันเสียมันแห้งเราก็ตัดออกค่ะ
ครับ
แต่ใบที่มันบ่ทันได้แห้งเราก็อย่าไปตัดค่ะ มันจะเฮ็ดให้ต้นมันสูงไวมันจะทำงานยาก
อืม ครับ
มันสิได้ขึ้นบันได
โอ้ครับผม
เราตัดเท่าที่จำเป็น
ครับดกหมากเนาะเจ๊เนาะ
ค่ะ
สังเกตงากองเลยเด้
ค่ะ <laughs>
<laughs> โอ้การดูแลรักษา
ค่ะ
กะน้ำแล้วก็ในเรื่องของธาตุอาหารนี่เน้นแนวไหนครับเจ๊ครับ
เน้นฝุ่นขี้ไก่ค่ะ ฝุ่นขี้ไก่แล้วก็ปุ๋ยหมักเรา
อืม ครับ
ไอ้กากอ้อย
โอ
ค่ะกากอ้อยเราจะเอามาเป็นรถสิบล้อก็จะอยู่ฝั่งทางโน้นค่ะ
้ ครับผม
เราก็จะเอามาใส่ค่ะ
ครับผมเน้นอินทรีย์อาหารปลอดภัยโอ้ดกทุกต้นเนาะเจ๊เนาะ
ค่ะ ค่ะ
พวกนี้ครับเรื่อง วัชพืชมีปัญหาอุปสรรคบ่ครับเจ๊เข่งครับ
ตัดค่ะ
โอ้ตัดเอาเนาะ
ค่ะ ตัดเอาไปเลี้ยงงัว
โอ้ใส่ประโยชน์ได้อีก
ค่ะ
โอ้สุดยอดครับ
คนสวนจะเอาไปเลี้ยงงัว
ระยะห่างระหว่างต้นก็พอดีเนาะเจ๊เนาะ
ค่ะ
ครับพันธุ์นี้ได้มาแต่ไสครับเจ๊ครับผม
ไอ้ได้มาจากไอ้กาญจนบุรีค่ะ
โอ้
ไปอบรมอยู่กาญจนบุรีก็
ครับ
เอานำเพิ่นมา
อืมครับผมก็มาขยายพันธุ์
ค่ะ
ครับต้นหนึ่งนี่เราสามารถขยายพันธุ์ได้บ่ครับเจ๊
ได้ได้ค่ะ หน่อมันนี่แหละค่ะ เอาสามารถเอาขยายได้เลยนี่ นี่ค่ะ ตอนไว้แล้วนี่ เดี๋ยวเราเก็บผลผลิตแล้วเราก็จะเอาไปชำค่ะ
ครับ
นี่เราตอนไว้แล้วค่ะ
อืมโอ้
ค่ะ
อันนี้คือลักษณะการ
การตอนของค่ะ
การตอนบ่ครับเจ๊
การตอนนี่ค่ะใส่คู่น้อย้ไว้
โอ โอ้การตอนไว้
ค่ะ
ครับ
เราก็จะเอาไปชำใส่ถุง ไว้ใส่ถัง
ครับอืมเป็นการชำใส่ถังไว้เนาะครับเนาะ
ค่ะ ชำแล้วเราก็จะเอามาปลูกคือจั่งลักษณะจั่งซั้นค่ะ
ครับผมอันนี้คือเราเราห่อไว้กันแมลงกันฝนเนาะเจ๊เนาะ
ค่ะกันแมลงกันฝนค่ะ
เพิ่นสิถูกน้ำบ่ได้เลยบ่ครับเจ๊ครับ
ไอ้ถืกบ่ได้ค่ะ หน่วยมันแตก
โอ
ห้น่วยมันจะแตก
บ่แม่นว่าสิปล่อยได้เลยเนาะเจ๊เนาะ
บ่ค่ะ
พู้นน่ะโอ้สุดยอดอีหลีครับ
อ่า ผิวมันก็จะสวยค่ะ
โอ้หมาก
มันเอาห่อไว้
สวยอีหลีครับเจ๊พู้นน่ะโอ
ค่ะ ผิวก็จะนวลเนียน
้ สุดยอดครับเดี๋ยวนี้การตลาดหรือว่าเรื่องราวของอัตราการตลาดที่เพิ่นต้องการกลุ่มลูกค้านี่เพิ่นเพิ่นซื้อกันหรือว่าขายให้เพิ่นโลละเท่าใดครับเจ๊ครับ
ตอนนี้อยู่สามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบ
หน้าสวน
หน้าสวน
ค่ะ
ครับโอ้ราคาดีเนาะเจ๊เนาะ
ก็ค่อนข้างอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่สู้ปีกาย
บ่ครับ
ปีกายนี่เริ่มต้นที่สี่ร้อยค่ะ
โอ้
สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย ไซส์จัมโบ้ก็จะหกร้อย ซุมนี่ก็จะเป็นไซส์จัมโบ้ค่ะ
ครับผม
ไอ้ตอนมันใหญ่น่ะค่อยมาเบิ่งเด้อค่ะตอนมันสุก้นี่มันจะประมาณสามสิบแปดถึงสี่สิบสามหน่วยต่อโลซุมนี่เพราะว่าเฮ็ดเป็นไซส์จัมโบ้ไว้แล้ว
โอ ครับ โอ
อันนี้เพิ่งได้สองเดือนค่ะ
้ โดนปานใดครับเราจั่งสิเก็บผลผลิตได้ครับตัวนี้
ตัวนี้
ครับ
ไอ้ต้นกรกฎาค่ะ
ต้นกรกฎา
ค่ะ เพราะว่าอันนี้
ครับ
ผสมวันที่สิบสอง สิบสองเดือนสอง
โอ
เดือนสอ้งกับเดือนสาม เดือนสี่ เดือนห้า เดือนหก เดือนเจ็ด
ครับผม
ก็ประมาณวันที่สิบสองกรกฎา
ที่ว่าห้าเดือนคือว่าไว้เนาะเจ๊เนาะ
คมค่ะ
โอ
อันนี้ส้องเดือนมันก็จะ
อันนี้บ่ทันสุก
อัน ค่ะ
ครับผมพั่วหนึ่งนี่ได้จักโลครับเจ๊สูงสุดครับ
สูงสุดกับประมาณสิบห้าโลค่ะ
พั่วหนึ่งบ่ครับเจ๊โลละสามร้อยกว่าโอ้เป็นมูลค่าเนาะเจ๊เนาะ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ก็ค่อนข้างอยู่ค่ะ
โอ้สุดยอดครับ อืมๆครับผมขอบคุณนะครับต้นหนึ่งนี่ตกโอ้หลายบาทเนาะเจ๊เนาะ
ค่ะ ก็ประมาณร้อยโลได้อยู่ค่ะ
โอ้หนึ่งร้อยโลหนึ่งร้อยคูณสามร้อยห้าสิบคูณเบิ่งครับพี่น้องสุดยอดครับสุดยอด
ค่ะ
มีการส่งเสริมการขยายพันธุ์บ่ครับเจครับ
ค่ะไผสนใจก็ตอนนออยู่ค่ะ
โอ้
นอเฮาตอนแล้วเฮาก็จะมาปลูกลักษณะนี้ค่ะ นี่เฮาเอานอมาปลูกค่ะ
โอ้ นี่เนาะครับเนาะ
ค่ะ
อืม
เฮาก็ตอนมาจากนี่ละมาปลูก
อันนี้คือขยาย
ค่ะ
ขยายพันธุ์
อ่า
โดยการแตกหน่อบ่ครับเจ
ไอ้มันมันเป็นนอเขาเอิ้นตอนนอ มันก็ นี่ค่ะเฮาก็จะตอน
โอ้
ออกมา
ครับผม
นี่ค่ะเฮาตอนไว้
โอ้ ครับครับ
ตอนนี้เฮาก็มาแซะแล้วก็ไปช่ำใส่ถัง
ครับ
โรงเพาะชำก็อยู่แต่อยู่ทางพุ่น
ครับผม
ค่ะเดี๋ยวจังไปเบิ่งโรงเพาะชำก็ได้
ครับเจครับ
ช่ำไว้เขาเจ้ามาเอาไปสิเบิดและล่ะ
ครับสุดยอดครับ
ค่ะนี่
เจครับ ผมเห็นอันนึง โอ้ เปิดเบิ่งกันได้ครับเจ
ค่ะ
อู
พ้วกนี้จะเป็นไส้จัมโบ้ค่ะซุ่ม
ไซส์จัมโบ้รูปสวยทุกต้นเนาะเจเนาะ
ค่ะ
โอ้ สุดยอดจริงๆครับ
นี่ ค่ะนี่วันผลิตเอ้ยวันผสมมันเขาก็จะเขียนไว้ตรงกลางวันที่สิบเดือนสองประมาณจังซี่นะ
โอ
เขาก็จะเขียนไว้น้ำการมันตลอด
้ ครับผม โอ้ เป็นระบบดีเนาะเจเนาะ
ค่ะ
เอาเจเห็น เห็นไอ้ขวดพลาสติกแล้วก็มี อยู่ทางในนี่คือหยังครับเจครับ
อ๋อลูกเหม็นค่ะกันหนึ่งละกันแมลงสองกันด้วง
อืม
มันก็บ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะแต่ว่ามันก็ระดับหนึ่ง
โอ้
เพราะว่าเราบ่ได้ใส่สารเคมี
ครับผม
ค่ะเราก็
เป็นการไล่เนาะครับเจเนาะ
เป็นการไล่ค่ะเป็นการไล่
โอ้ สุดยอดครับ สี่ห้าปีแล้ว เป็นหมากเป็นผลแล้วครับ อืม ห้าสิบต้นคือสองแถวบ่ครับเจ
ไอ้ มันก็สองแถว
อืม
สามแถวสี่แถวมันก็ทั้งผุนนำค่ะ
ครับผม โอ้ สุดยอดอีดีครับ การดูแล
เพราะว่ามัน
ดูแลยากบ่ครับเจ
มันก็บ่ยากค่ะ แต่ว่าก็เอาใจใส่คือว่าล่ะค่ะ
ครับผม เอาใจใส่ดูแลเนาะเจเนาะ
ค่ะมัน
ปัญหาและก็อุปสรรคของการจัดการสวนเฮาคือหยังครับเจครับ หลัก
ด้วงค่ะปัญหาต้นอันนี้ก็คือด้วง
ๆ อืม
แต่ว่าเราก็นี่ล่ะใช้ ลูกเหม็นนี่ล่ะระดับหนึ่งกับเฮ็ดสวนให้แปลนค่ะอย่าพยายามให้มัน
ครับ ครับ
ต้นมันรก
ครับ
ค่ะ
ซอยได้หลายเนาะเจเนาะ
ค่ะก็ช่วยได้ค่ะ
อืม ครับผม แถวนี่ทั้งเบิดนี่จักต้นครับเจโดยประมาณครับ
สิบห้าต้นค่ะ
สิบห้าต้น
ค่ะ
ครับผม สิบห้าต้น บนพื้นที่ สิบไร่เนาะเจเนาะ
ค่ะ
เฉพาะอินทผลัม นะครับ เรื่องแรงงานครับเจครับ เฮาเฮ็ดเองส่วนหนึ่งหรือว่ามีการจ้างแรงงานต่างซอยบ่ครับ
ไอ้ก็เฮ็ดเองส่วนหนึ่งล่ะค่ะมีจ้างการจ้างแรงงานนำค่ะชาวบ้านเรานี่ล่ะค่ะ
ครับ ครับผม
ช่วงแต่งลูกแต่งหยังจั่งซี้น่ะค่ะก็ให้ชาวบ้านมาช่วย
โอ้ ส่งเสริมอาชีพนำเนาะเจเนาะ
ค่ะ
ครับผม ให้พี่น้องมีรายได้เสริมนำนะครับ โอ้ อากาศแจ่มใสดีเนาะเจเนาะ
ค่ะ
ครับ เรื่องน้ำนี่เพิ่นมักน้ำบ่ครับเจ
มักน้ำเด้อค่ะขาดน้ำบ่ได้
อื
อันเพิ่นเป็นพืชทะเลทรายอยู่ก็จริงแต่ว่าก็ขาดน้ำบ่ได้ค่ะ
ม ครับ
ปลอดสารค่ะ
อืม กรอบหวานเนาะเจเนาะ
ค่ะ
อืม สุดยอดครับพี่น้องครับ อืม เจ๊ครับ ในนี่สามารถขยายพันธุ์ได้บ่ครับ
ขยายได้อยู่ค่ะ แต่ว่ามันกลายพันธุ์
อืมมันขยายพันธุ์เนาะเจ๊เนาะ
มันกลายพันธุ์ค่ะ อันนี้ปลูกเพาะเนื้อเยื่อค่ะ
อืม
เนื้อเยื่อทั้งเบิด
อืม ข้อดีคือหยังครับเจ๊ครับ
หนึ่งละค่ะ มันบ่ฝาด
อืม
บ่ฝาด ถ้าเราเอาปลูกเพาะเมล็ดนี่ส่วนมากมันจะฝาดค่ะ
ครับ
แล้วก็ไอ้ตก มันอั่นถูกต้องตามสายพันธุ์มันน่ะนะค่ะ
โอ้มัน
หวานกรอบจั่งซี้นะค่ะ
มันสิคือบ่กลายพันธุ์ไปเป็นรสชาติสิบ่เปลี่ยนไปหม้องอื่นเนาะเจ๊เนาะ
ค่ะค่ะแม่น
ตรงสาย
ถ้า ค่ะถ้าหวานก็คือหวานน่ะนะค่ะ
อืม
ตั้งแต่ว่าถ้าเราปลูกเพาะเมล็ดหนึ่งละต้องลุ้นว่ามันสิเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย สองมาลุ้นรสชาติอีก
อืมคือบ่มีความแม่นยำปานใดเนาะเจ๊เนาะ
ค่ะ
สังเกตในเพิ่นนี่สิแบบเหมือนบ่คือในธรรมดาเนาะเจ๊เนาะ
ค่ะ
เป็นเป็นลักษณะของเพิ่นเลย
เป็นลักษณะของแต่ละสายพันธุ์ค่ะ
อืมเป็นการเพาะเนื้อเยื่อครับพี่น้องครับสุดยอดเจ๊ครับโลเท่าไหร่ครับนี่
ค่ะ ตัวนี้ห้าร้อยค่ะ
โลละห้าร้อย
ห้าร้อยบาทหน้าสวน
โอ้หน้าสวนหน้าฟาร์มครับพี่น้องครับอืมสุดยอดครับสุกแล้ว
ค่ะ ค่ะ พร้อมจำหน่ายแล้วค่ะ
บ่ บ่ผิดหวังครับพี่น้องครับตากูฟาร์มนะครับติดต่อเจ๊เข่งนะพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะ ติดต่อ
อันนี้พันธุ์
เบรม
เบรมอันนี้บาฮีครับพี่น้องครับ
ค่ะ ลูกใหญ่ๆ
รสชาติแซ่บแบบใดกะเดี๋ยวจะลองชิมเบิ่งแต่ว่าเบรมนี่บ่ผิดหวัง
ค่ะ
บาฮีเนี่ยต้องลองครับอืมอืมกรอบหวานเนาะเจเนาะ
ค่ะ
อืมเนื้อในเต็มดี
ค่ะ
เมล็ดสิน้อยเนาะเจเนาะ
ค่ะ เมล็ดน้อยค่ะ
อืมบ่ผิดหวังครับอันนี้โลเท่าไหร่ครับเจ
อันนี้มันก็มีหลายไซส์หลายขนาดค่ะเริ่มต้นที่สามร้อยห้าสิบ
โอ้ โอ้ตัวนั้นสิแพงกว่าเนาะเจเนาะโอรส
ค่ะ ตัวนั้นแพงกว่า ด้วยว่าหนึ่งละมันมีหน่อย
อืม
ในประเทศไทยก็มีหน่อยค่ะ
อืม
มันบ่ทันได้ออกหลาย
โอ้ พันธุ์พันธุ์นี้บ่ครับเจ
ค่ะ
อืม
อยู่สวนก็มีอยู่ต้นเดียวเนี่ยค่ะ
อืมอืมโอ้
ได้มา
ติดต่อตากูฟาร์มครับพี่น้องครับ
ค่ะ
มื้อนี้สุกแล้วอันนี้พันธุ์
คาราสค่ะ
คารัส
ค่ะ
อืม
ซุปเปอร์คาราสลูกใหญ่ค่ะ
ลักษณะลูกนี่สิสิสิแตกต่างกันเนาะเจเนาะ
ลูกลี่ค่ะตัวนี้ ค่ะ ลูกลูกมันจะแตกต่างกันค่ะ
เออบา
กับบาฮี
บาฮีนี่สิกลม
ค่ะจะกลม ตัวนี้จะออกลี่ๆค่ะ
อ่า เบนนี่สิเป็นจะเป็นลักษณะของเอ่อสีโอรส
ค่ะ
ครับอันนี้สิเป็นโอ้
ทรงลี่ค่ะหน่วยใหญ่
วงลี เมืองไหนครับพี่น้องครับโอ้
ค่ะ
สวยทุกลูกเนาะเจเนาะ
ค่ะ เอาซิมเบิ่งอีกบ่าว
โอ้ อืม
หน่วยใหญ่
อืมอืมนี่ครับพี่น้องครับ สุดยอดดีๆครับ เอาชิมชิม อ่ะมือกล้อง
ค่ะอยู่มีมือกล้อง
อันนี้คือ
คาราดค่ะ
คารัสนะครับพี่น้องครับ อันนี้คือเบรม
ค่ะ
นะครับ อันนี้คือ
บาฮี
บาฮีนะครับ ลูกสิต่างกันครับพี่น้องครับ ลูกสิต่างกัน แต่สิเบื้องล่าสุดนี่ เมื่อไหร่ครับ โมมันสิ ทั้งใหญ่ทั้งยาว
<laughs> ทั้งใหญ่ทั้งยาวค่ะ
เมื่อไหร่ครับ เบื้องรสชาติต้องต้องพิสูจน์นะครับ โอ้ หวานกรอบเจ้
ค่ะ
หวานกรอบ แต่ว่าจะได้กินหลายเนี่ยเพราะว่า ปริมาณหลายกว่าทุกเนาะเจเนาะคิดว่านะเพราะว่ายาว
ค่ะ หน่วย ค่ะหน่วยใหญ่กว่าทุกสายพันธุ์ค่ะ
หน่วยยาวดี อืม อันนี้ก็ได้จักรุ่นนะครับเจนี่ออก
อันนี้ออกรุ่นแรกค่ะ
รุ่นแรกบ่ครับนี่
รุ่นแรกค่ะ
โอ้
ต้นนี้
รุ่นแรกก็ยังดกปานนี้บ่ครับเจ
ค่ะ สิบแปดจันค่ะ
ป้าทิโท สุดยอดอีหลีครับ ต้นนี้จักปีครับเจ
ไออายุซ้ำกันค่ะ
สี่ห้าปี
ค่ะ
ครับ อืมสุดยอดอันนี้โลเท่าไหร่ครับเจนี่
ห้าร้อยค่ะ ตัวนี้ห้าร้อย
โอ้สีซ้ำกับ เบรนเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อืม
นี่ลูกมัน
อืม สุดยอด
ตัวนี้
เจครับโดยคร่าวๆนี้เอ่ออินทผลัมเนี่ยมีกี่สายพันธุ์ครับเจ
ก็หลายสายพันธุ์อยู่ค่ะตั้งแต่ว่าที่นิยมมันก็มีอยู่ประมาณสี่ห้าสายพันธุ์ที่ปลูกในเมืองไทยค่ะ
อืม ครับ
อยู่สวนนี่ก็มี
อืม
บาฮี อเมดดาฮาน
ครับ
แล้วก็ไอ เบรม
ครับ
บาฮีแดง
ครับ
แล้วก็ โคเนซี่
โอ
หาสายพันธุ์อยู่นี่
้ ห้าสายพันธุ์เนาะเจเนาะ
จ้ะ
โอ้ แต่ละสายพันธุ์นี่ สายพันธุ์ไหนแซ่บแล้วกับแต่ราคาดีครับเจ
ณตอนนี้ไอเบมนี่จะแพงกว่าหมู่ค่ะ
โอ้
เบมกับดาฮานดาฮานก็จะพอๆกัน
ครับ
ห้าร้อยขึ้นกิโลหนึ่ง
โอ้กิโลหนึ่งบ่ครับเจ
ค่ะ
โอ้ เพิ่นให้ผลผลิตดีส่ำหมู่บ่ครับ
ก็ดีค่ะอยู่ขึ้นอยู่กับการดูแลคือกันค่ะ
โอ้การดูแลเอาใจใส่เนาะครับเนาะ
ค่ะอันนี้ก็ดาฮานค่ะปลูกปีหกเดือนนี่ ออกหน่วยเนี่ย
ครับ เจครับ ต้นต้นหนึ่งนี่เราสามารถเก็บผลผลิตได้จักปีครับเจ
โอ้ เจ็ดสิบแปดสิบปีพู้นแล้วค่ะ
ลงทุนครั้งเดียว
ค่ะ
เก็บได้ตลอดปีตลอดชาติ
ค่ะ ตลอดปีตลอดชาติคือบักพร้าวเฮานี่แหละค่ะ
โอ้ สุดยอดครับสุดยอด ครับสุดยอดดีทั้งคุณผสมผสานมักซิดานะก็มีเนาะเจเนาะ
ค่ะบักซีดาหงเป่าซื้อก็มีค่ะ
ครับผมเจครับถ้าพี่น้องสนใจอยากมาเยี่ยมชมสวนนะครับหรือว่าอยากได้ผลผลิตทางด้านการเกษตรเกี่ยวกับอินทผลัม นะครับช่องทางการติดต่อเจแนะนำพี่น้องทั้งบ้านนะครับ
ค่ะก็เขาเบิ่งในเพจตากูฟาร์ม
โอ้
ค่ะแล้วก็ไอ้เบอร์โทรศูนย์แปดหนึ่งเก้าเจ็ดหกสามห้าเจ็ดเก้า
ครับ
ค่ะ
นี่คือช่องทางการติดต่อ
ค่ะ
หรือว่าพิกัดหม่องนี้ก็ได้เนาะเจเนาะ
ค่ะพิกัดสวนนี่ก็ได้ค่ะ
ถ้าจะมาก็ต้องติดต่อล่วงหน้าเนาะเจเนาะ
ค่ะติดต่อล่วงหน้ามาแน่ค่ะ
ซื้อนาฟาร์มนาสวนนี่คือมีส่วนลดบ่ครับเจ
ค่ะ ก็ถ้าซื้อหลายก็มีส่วนลดค่ะ ทั้งแจกทั้งแถม
ครับผม
<chuckles> ค่ะ
<laughs> บ่ผิดหวังครับพี่น้องครับ
ค่ะ
โอ้สุดยอดอีหลีนะครับ เอานะครับ
ชื่อสวนก็ตากู๋ฟาร์มค่ะ
ตากูฟาร์ม
ค่ะเข้ามาบ้านสร้างนกทา
นะครับโอ้ อากาศดีดีครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับเจเข่งหลายๆครับตากูฟาร์มอำนาจเจริญนะครับที่ พาเยี่ยมชมสวนอินทผลัมนะครับเป็นตอนซ่อนครับพี่น้องครับสะออนน้ำเพลิน นะครับเป็นปุ่มเป็นพวงโอ้ยสุดยอดครับ อาหารปลอดภัยนะครับผลไม้ทองคำดูแลสุขภาพของพี่น้องบ้านเฮาขอบคุณเจเข่งหลายๆครับผมวันนี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ เชิญนะคะ
มีความสุขเนาะเจเนาะ
ค่ะ มีความสุขค่ะ <chuckles>
<laughs> เหตุการณ์เกษตรมีอยู่มีกินสร้างรายได้ได้แบ่งปัน
ค่ะ ความ ค่ะ
นะครับสุดยอดครับ